พี่เขาชื่อตู่จริงเหรอทำไมชื่อ
จะชุบให้ได้ไหมเนี่ย
วันนี้ต้มจืดเป็นไงบ้างล่ะ
ก็เป็นเด็กเนี่ยไง
เอาพี่ต้มจืดพี่กลายเป็นร่างนี้แล้วเหรอ
ใช่เป็นเด็กแล้ว
แล้วพนักงานอีกคนนึงอะพี่พนักงานอีกคนนึงไปไหน
ไม่รู้
พี่ดอกยาพี่ดอกยา
ไปแล้วมั้ง
น่าจะซ้อมครับน่าจะลาซ้อม
ไปแล้วลาซ้อมแล้ว
ไอ้บา
ท่านเปาไอ้ตู่มันตายอยู่อ่ะชุบหน่อยได้เปล่า
ชุบแล้วนี่ไงชุบนี่ไง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ชื่อตู่เหรอ
ใช่ไอ้นี่เป็นสลิมด้วยไอ้กุมารตัวนี้มันเป็นสลิมด้วยนะ
ใช่
ไม่ได้เป็น
ไอ้เด็กตู่
ผมไม่ได้เป็น
เฮ้ยข้าอยากเป็นแบบพวกเองบ้างข้าอยากเป็นเด็กกับบ้างอ่ะ
อย่าเตะนะพัน
พี่แก๊งเรานี่พร้อมชนเลยนี่หว่าพี่
เฮ้ยข้าอยากเปลี่ยนร่างบ้าง
จะชนใครอ่ะน้อยชนใครอ่ะ
เราจะไม่ให้ใครมาตีหน้าร้านเราไงพี่
ใช่ถ้าสมมติใครมาตีหน้าร้านเราก็ใส่เลย
อาวุธพร้อม
ว่ายังไงว่าไงตู่
แล้วจะได้อะไรบ้างอ่ะ
อะไรนะ
มาแล้วครับหัวหน้าหัวหน้ามาแล้วครับ
ไหนครับ
เป็นกุมารเหรอก็มาช่วยข้าฟาเป็นไงล่ะ
ไปไหนมา
ไปเข้าน้ำมาลูกพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่ครับพี่ครับเขาราดน้ำมันหน้าร้านเราอ่ะพี่
ใครครับใครครับเฮ้ย
เนี่ยคนเนี่ย
เฮ้ยนะครับใครวะเนี่ย
พี่เขาราดน้ำมันอ่ะพี่
ใครอะลงมาดิเออสวยสวย
พี่รถระเบิดพี่รถระเบิด
รถระเบิดระเบิด
ใครวะไอ้บอยสัตว์ มันไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ว JK ไปไหนแล้ว
เอ้ยมันเผาร้านอย่างนี้ได้ไง
ไป
เผา
ใครทำรถพ่วงข้างฉัน
พี่ยิง
รถพ่วงข้างรถพ่วงข้าง
เอ้ยพี่บ๊อบนี่พี่บ๊อบ
ไอ้บ๊อบเหรอไอ้บ๊อบเหรอไอ้บ๊อบเหรอ
ทำไมบ๊อบทำอย่างนี้พี่บ๊อบทำไมทำ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบมาทำอะไรเนี่ยบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
ทำไมพี่บ๊อบทำอย่างนี้ครับ
ดูดิ
ทำรถพ่วงข้างผมโอ้ทำร้านเราอ่ะดูดิ เอ้ยนี่มันร้านขายคอมหรือสงครามวะ
ไอ้
ที่ทำไมประตูมันบั๊กงี้วะ
ไม่มึงเตรียมตัวเลย
กุมารตีกัน
ถ้าอย่างนี้เราประกาศสงครามกับ JK แล้ว
แกแค่ประกาศสงครามกับ JK
ใช่
กุมารตีคนกุมารตีคน
ไอ้บ๊อบมาแล้วเมื่อกี้ไอ้บ๊อบมาแล้ว
รถกระจกเยอะขนาดนั้นจะไปดูอะไรนะท่าน
ว่าเราต้องสงครามกับ JK ของจริงแล้ว
ต้องใส่ยับพี่เปาแค่นั้นแหละ
ใช่เจอกันที่ตู้ปลาด้วย
แค่นั้นแหละค้อนสามต้องออกลง
ไอ้เซน
นี่
เจอกันที่ตู้ปลา
โอเค
กุมารกระทืบคน
เอ้ยชื่อกุมารนักเลง กุมารนักเลงพี่
ไอ้บ๊อบประเดิมเลยเหรอ
คนไหนทำคนไหนทำ
ข้าโดนไอ้กล้วยมันทำน่ะไอ้กล้วยอ่ะไอ้กล้วยอ่ะไอ้กล้วยมันฟันข้า
ไอ้กล้วยเลย
มันแทง
ไอ้โอ้โห
คนไหนทำครับคนไหนทำ
คอนเทนต์สุ่มเสี่ยงเกิน
คนนี้เหรอไอ้กล้วยทำ
โบบิน
ไอ้กล้วยทำเหรอ
ไอ้กล้วยทำ
เดี๋ยวดิ ไอ
บูเปา กล้วยไม่ได้ทำบูเปา
ไอตู
ด็อกเตอร์จ่ายเงินด้วย432ด็อกเตอร์
โอเคโอเค คนกันเอง100เนาะ
ไม่ต้อง500 500 500
ไม่เป็นไรพี่เปาบอกเดี๋ยวพี่เปาคนเองอ่ะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ฮะ
ไอ้กล้วย กล้วยเปล่าครับ
เอาแล้วสองคนนี้ยังไม่ไปอ่ะเนี่ยคนอื่นเขาไปกันหมดแล้ว
เรียบร้อยท่านเปา
ดีแล้วใช่ไหม
พี่เปามีเตียงรักษาไหมผมว่าเราจะโดน
พี่บ๊อบไปแล้ว พี่บ๊อบไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พี่ขอมันหน่อยดิวะพี่ต้องฆ่า
พี่
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้หนุ่มลงรถก่อนได้เปล่าลงรถมาลงรถมาเร็วลงรถมาลงรถมาพวกข้ามีของขวัญจะให้ข้ามีของขวัญจะให้ลงรถมาก่อนเร็วเร็วเร็วลงมาลงมาเร็วลงมาเร็ว
พี่
ครับคุณลงรถมาเร็วครับ
ลงรถครับลงรถครับลงรถครับ
จะให้ครับ
ของขวัญจากประเทศซานตาคลอส
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เอ้ย
อยู่รถเหรอ
อยู่ในรถหรือเปล่า
เฮ้ยลงรถครับลงรถครับลงรถครับ
ต้องใช้ปืนเต้นพี่ต้องใช้ปืนเต้น
นี่ไงนี่ไง
เอ้ยสวยสวัสดีครับ
ไม่จะห่อเลยป่ะจะเอาจะห่อเลยป่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะน่ะ
เอาเลยเหรอจะเผาเลยเหรอ
ไม่จะห่อเลยป่ะ
ห่อเลยไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาใครทำใครทำใครจะทำไม่มีอะไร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 เชิญเชิญเชิญท่านเดินต่อไปได้เลยนะ
เชิญเชิญเลย
ไม่มีปัญหาอะไรบอสมีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรคุยกับพี่ดิ
เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับคุณลูกค้า ถึงมาเผาร้านนะครับ
ไม่พูดด้วย
เอ้ยพี่
ว่าไง
เขาไม่พูดกับเรา
พี่เก็บก่อนดิ
เอาว่าไงว่าไง
พี่เก็บก่อน
ไม่คอมมีปัญหาเลยหรือเปล่าครับแบบว่ามาร้านมาเผาร้านคอมอะครับ
ไม่มีครับไม่มี
มาทำแล้วมาเผาร้านทำไมมาเผาร้าน
ทำไมครับเผาร้านทำไมครับ
ใช่เผาร้านทำไม
ช่วงนี้ซีโอเขาไม่ค่อยดูร้านนะครับผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่
อะไรนะ
ซีโอเขาไม่ชอบดูร้านครับเขาไม่ค่อยต้อนรับ
อะไรครับ
อะไรมาต้อนรับอะไรไม่ต้อนรับอะไร
อยู่ครับอยู่24 ชั่วโมงนะครับ คนไปฟังมาจากไหนครับ อยู่24 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชาย
24เหรอครับ
ครับ24
อยู่ตลอด
ตอนนั้นผม
24 นาทีก็ปิดแล้วครับไม่ใช่24 ชั่วโมงครับ24 ชั่วโมง
นี่เอ้ยเราล้อม JK อยู่เนี่ย
อะไรนะพี่
เฮ้ย ข้าไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอางี้เดี๋ยวข้าร้องเพลงให้ฟังดีกว่า
อ้าว
JK ได้
นี่ออกจากผอแล้วเหรอ
ข่าวสารนั้นแรงแรง
ออกผอแล้วเหรอ
ทุกท่านต้องเดินเข้ามา ที่ I have CPU คอมวาน
เฮ้ยเดี๋ยว
ข่าวสารนั้นแรงแรงแรง
ไอ้เดี๋ยวกูกดผิด ไอ้เหี้ยต้องวอล
เฮ้ยเขาทำพี่เปาผม พี่เปา
เฮ้ยมึงจะยอมทำไมอ่ะ เฮ้ยมึงจะยอมทำไมอ่ะ
แทงสวย
ไอ้บ๊อบ
เอ้ยใครมีเปมั่งห่อพี่เปาไปโรงพยาบาล
ไม่ห่อไอ้บ๊อบเลยห่อไอ้บ๊อบเลยห่อไอ้บ๊อบเลย
พี่เปาแข็งใจไว้
ไม่ห่อไอ้บ๊อบเลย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 
เดี๋ยวต้มจืดเอาไปเอง
ไอ้บ๊อบตายยัง
ต้มจืดพาไปทุกคนพาไปพาไปเร็ว
เอามา
สวยสวยสวย
ปั๊มเลยเหรอ
ปั๊มเลยปั๊มเลย
ปั๊มตัวนี้ไม่ได้ปั๊มตัวนี้ไม่ได้ปั๊มตัวนี้ไม่ได้ปั๊มลงมาปั๊มลงมาปั๊มลงมา
ไอเด็กหัวหมีไอเด็กหัวหมี
ไอ้บ๊อบอยู่ไหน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 
ไปเป็นกุมารกับข้าไหม
พี่เปา
สมาชิกเราอีกหนึ่งคน
เป็นไรมั่งพี่เปา
ไอเด็กหัวหมีไปเป็นกุมารกับข้าเปล่า
เป็นไรมั่งลูกพี่
ไม่เป็นไรไอ้บ๊อบอ่ะ
เดี๋ยวว่าอุ้มลูกพี่ลงก่อน
กลางถนนครับพี่
พี่เปารับ
โอเคไอ้บ๊อบอยู่ไหน
ยังไง ปนเลยปนเลยเลย เลย
พี่บ๊อบใจเกเรจัดเลย
เดี๋ยวนะเราต้องปล้นก่อน
เลยครับพี่
ไม่ต้องห่อปะ
ถ้าไปส่ง
ไม่รถไม่ต้องไปส่งมาทำไม รถมันล็อกอะดิ
ไอ้กุมารไปเปล่า
เดี๋ยวดิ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 
กุมารไปเปล่าโรงพยาบาลค่าเลือดไม่เต็มอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเอาไงกับไอ้บ๊อบเพราะว่าเราไม่มีรถไง
เอารถพ่วงข้างคนเก่งของเรามาไหมล่ะ
มึงต้องอุ้มมาล่ะ
โอ้โหสภาพท่านเปา
สบายสบาย
เดี๋ยวก็โดนเจลอีกใครขับรถไปด่ะ
ขายคอมเป็นอย่างเดียวครับ
อ้าว
ใช่
ไอ้เซน
ครับพอดี
ผมมีตัวแรงพี่ผมมีตัวแรง
ขายคอมเป็นอย่างเดียวครับ
เหรอครับพอดีผมอยากพบเจ้าของร้านหน่อยครับ
ครับอยู่ไหนครับ
พอดีผมขึ้นเครื่องมาเพราะว่าได้ข่าวว่าเมืองนี้มีร้านขายคอม
เดี๋ยวครับมีครับมีเดี๋ยวให้พนักงานดูแลก่อนครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
อุ้มเลยไหมพี่อุ้มเลยไหม
เฮ้ยเอาเวสป้าขี่เวสป้าไปท่านเปารถแรงเวสป้า
มีตัวแรงผมมีตัวแรง
อยู่ไหนอะเวสป้าอยู่ไหนอะ
นั่นไงท่านเปารถไฟฟ้าน่ะที่มีกระจกหลายๆอันน่ะตัวนั้นตัวแรงเลยน่ะ ตัวตึงพระนครน่ะรถคันนั้นน่ะ
ไหนคันไหนคันไหน
นี่เลยครับนี่เลยครับขึ้นเลยขึ้น
ไม่เขาล็อกรถแล้วเนี่ยเขาล็อกรถแล้ว
เขาล็อกรถแล้วไปเลย มันจะโดนไล่ก็โดนจับก็ซวยดิครับ
ไม่ต้องกลัวครับผมเตียนครับ
ใช่เหรอ แต่ตำรวจก็มาน่ะ
เป็นผมให้ทางสอนอครับพี่
รถมันไม่แรงนะไว้เปลี่ยนรถเปล่า
โอ้ยชิวๆคันเนี้ย ดูแค่ยกล้อก็120แล้วพี่
อุ้มได้จริงเหรอวะ
สบายสบายพี่
เฮ้ยเมืองจะรีเมืองจะรี ต้องกดอะไรก่อนต้องมีเทคสองมาเนี่ย กลับไปก่อนกลับไปร้านก่อนตั้งตัวที่ร้านก่อน ไม่ต้องอุ้มมันหรอกตอนเนี้ย เมืองจะรี
ไปโยนน้ำพี่เอาไปโยนน้ำพี่
ฮะ
เอาไปโยนน้ำเอาไปโยนน้ำ
โยนยังไงอะ F9 เหรอ ต้องปล่อยก่อนป่ะต้องปล่อยก่อนป่ะจะรีแล้วเนี่ย
1 นาทีพี่ทันอยู่ถึงร้านอยู่พี่
โยนตรงไหนอะ โยนน้ำตรงไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนมันดี
เดี๋ยวโยนตรงนี้แหละ30 วิอีก30 วิ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับกลับร้านครับ
คุณโม ตมิจัด
เผารถดิ เดี๋ยวนะมันปล่อยยังไงวะ ยูโรมันปล่อยยังไงวะ
F9 ป่ะครับ
F9 ปล่อยไม่ยอมออกอะ
บักหรือเปล่า
อ๋อออกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องเผารถอะ
ทัน
จริง
ทันแล้วพี่
อย่า